สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพวกเราชาวโค้วยู่ฮะสาขารังสิตนครนายกนะครับวันนี้ก็มาเจอกับคลิปดีๆอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับลูกค้าที่ มีปัญหาและมีข้อสงสัยนะครับว่า ยางอะไหล่เนี่ย มันมีการเอาลงยังไงนะครับหลายคนยังสงสัยอยู่สำหรับรถตัว isuzu D-Max ของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยกันดีกว่าว่า ยางอะไหล่เนี่ย เอาลงยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้างตัวรถมีมาไหมเดี๋ยววันนี้เราดูของจริงกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตจากรถรุ่นนี้เลยแล้วกันเป็นรุ่นสี่ประตูนะครับแคปโฟรุ่น แอล ดี เอ ถ้าเป็นรุ่นสี่ประตูนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยเปิดประตูจริงๆเปิดฝั่งไหนก็ได้นะจะฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตมาเปิดฝั่งคนขับแล้วกันนะครับเปิดมาฝั่งคนขับเพื่ออะไรนะครับ แม่แรงนะครับกับตัวเครื่องมือนะครับที่จะไขยางอะไหล่เนี่ยมันจะอยู่หลังเบาะ รุ่นทุกรุ่นที่เป็นรุ่นสี่ประตูจะอยู่หลังเบาะนะครับวิธีจะเอา แม่แรงกับเครื่องมือนะครับให้ลูกค้านะครับ มาดึงหูตรงนี้นะครับกล้องเห็นไหมนี่ดึงหูตรงนี้ นะครับดึงหูมาเลยนี่เพื่อที่เราจะดึงเบาะมันพับลงมาอย่างนี้นะครับแม่แรงกับเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้ครับกล้องแผ่นมา อ่าจะอยู่อย่างนี้ทุกคันที่เป็นรุ่นสี่ประตูคันนี้เราก็ หยิบแม่แรงมันออกมานี่ครับแม่แรงมันหยิบมันออกมาเลยเอ้ยไม่ใช่แม่แรงสิ ตัวขายยางอะไหล่พูดผิดนะครับตัวขายยางอะไหล่อ่านี่นะ แล้วคราวนี้ลูกค้าก็แกะออกมาเลยมานะครับอ่า
แกะออกมานะครับ จะเจอ
เดี๋ยวสาธิตวิธีการต่อเลยเพราะก็มีลูกค้าถามมาหลายรายว่าเอ๊ะแล้วมันใช้งานยังไงนะครับไม่ยากครับเหมือนเราเล่นของเล่นสักชิ้นหนึ่งนะครับลูกค้าก็เอาตัวนี้นะนี่นี่ เอาปลายนี้นะครับเอามาเสียบกับอันนี้นะนี่เสียบเข้าไปเราก็บิดตรงนี้ก่อนนี่บิดมันขึ้นมา ตัวน็อตนะเพื่อให้ตัวนี้มันเสียบเข้าไปด้วยกันได้นี่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็บิด ไขให้มันแน่นนะครับ อ่าไขให้มันแน่นนี่ให้มันลงรูนะแล้วไขมันแน่นแค่นี้ครับเสร็จแล้วนะเราก็ต่อเลยทุกอัน ต่อเลยนี่ นะเอาฝั่งนี้นะครับเราก็เสียบเข้าไปในรูนี้นี่อ่ะกล้องตามกล้องจะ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 แผ่นเข้าไปข้างในเลยไหมครับ อ่ะเราเสียบเข้าไปนะนี่ให้มันตรงข้างในเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมกล้องเห็นไหม ไม่เดี๋ยวกล้องไปเปลี่ยนโทรศัพท์นี่ไงนี่ไงเห็นอยู่นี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 ่ นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวช่วยกันสองมือนี่นี่นี่ เห็นไหมครับนี่นี่ไปเลยเสียบให้มันเข้าไปในรูนะครับ ผู้ชายอาจจะถนัด <laughs> ก็เราก็ทำการหมุนเลยนี่หมุน ปุ๊บนี่นะครับสังเกตด้านล่างครับกล้องแผ่นแรงล่างหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนโอ้โหใครเห็นตากล้องนี่ลงทุนมากหมุนลงมาเห็นไหมครับมันก็ลงมานี่หมุนลงมาหมุนหมุนหมุนอ่ะ คราวนี้พอเราหมุนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอามือนะนี่ไปล้วงตรงโซ่มันนี่ตรงนี้ครับ ล้วงเอาตะขอที่มันเกี่ยวกับยางอะไหล่นี่ออกนะครับแล้วลูกค้าก็ดึงยางออกมาได้เลยผมก็มีเทคนิคอีกอีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือให้ลูกค้าเนี่ยไปสตาร์ทรถนะครับแล้วก็ขับเดินหน้าไปนิดนึงอ่ามันก็ ไปไปดึงมันออกมา แล้วเวลาลูกค้าจะใส่ยางกลับเข้าไปนะครับ ก็ให้เอายางวางเอาไว้ตรงกลางของรถนะครับ แล้วก็ไปสตาร์ทรถแล้วก็ขี่ถอยหลังมานิดนึง มันจะได้ไม่ต้องเดินอ่าดันเข้าดันออก อ่านี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ โอเค แล้วเวลาลูกค้าจะใส่ยางกลับเข้าไปมันจะมีตะขอครับ
มันจะ
ให้เอาตะขอเนี่ยใส่เข้าไปตรงกลางรู
ตัว นี่ตึงมือละก็พอมันตึงปุ๊บก็เราก็บิดให้มันแน่นสัก อ่าครึ่งหรือหรือรอบหนึ่งนะครับแค่นั้นเสร็จแล้วเราก็ดึงออก
อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นวิธีไขยางอะไหล่ ออกแล้วก็ไขยางอะไหล่เข้า เห็นไหมครับง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ วันนี้เอาวิธี ไขยางอะไหล่ออก แล้วก็เก็บยางอะไหล่ให้กับ ลูกค้าทุกคนได้รับทราบก่อนนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สวัสดีครับ